ครับผมเดี๋ยวนี้อ้ายตี๋อยู่ในใจกลางเมืองหนองคายนะครับกำลังตระเวนเบิ่งร้านทุเรียนตระเวนหาทุเรียนไปกินนะครับเป็นอยากทุเรียนคุณใสเนาะ เอฟ ซี บอกว่าอยู่แถวไหนนะฟาร์มเพชรโซ่บ่อืมลองกันครับ อีเบิ่งก่อนว่ารถหลายๆก็นั่นยากนะครับ การมีน้ำใจให้เพื่อนผ่านทางลักษณะแบบอ้ายตี๋นี่นะครับ คนข้ามถนนเขามีน้ำใจเนาะให้เพิ่นไปเพื่อความปลอดภัยเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากให้เพิ่นยืนอยู่กลางเลนครับ อันตรายรถรถซ้ายก็มารถขวาก็มาอย่างเงี้ยถ้าคนอยู่กลางเลนเป็นไปได้ เป็นไปได้คันบ่มีมอเตอร์ไซค์แทรกทางซ้ายให้เพิ่นข้ามเลยครับ มองซ้ายขวาบ่มีรถมอไซค์มาบอกให้เพิ่นข้ามทันทีเลยถ้ามีมอไซค์แทรกซ้ายแทรกขวามาอย่าบอกเพิ่นข้ามนะครับ เพราะว่าข้ามตัดหน้ารถเพิ่นผ่านหน้ารถเราไปเพิ่นอาจจะไปประสบเหตุกับมอเตอร์ไซค์ที่เขาแซงซ้ายขึ้นมานะครับ การบอกคนเราต้องสังเกตนำในการขับรถนะครับหวังดีอยู่แต่ว่าเราหวังดีเพิ่นข้ามแต่มอไซค์มาผู้จังหวะเขาแซงซ้ายมานี่เพิ่นอาจจะโชคร้ายนะครับ ครับสวัสดีครับนี่แหละครับ ถึงร้านทุเรียนละที่เพิ่นนั่นมาที่เพิ่นบอกมานะครับ เอฟ ซี เพิ่นบอกมาว่าร้านทุเรียนอยู่แถวๆนี้ ตี๋ลองลงไปเบิ่งกันครับว่าเป็นจั่งใดร้านที่เพิ่นแนะนำมาโอ้หลังจากอ้ายตี๋ไปเบิ่งที่ เอฟ ซี แนะนำไปเบิ่งร้านทุเรียนที่ว่า เอฟ ซี แนะนำนะครับ ทุเรียนบ่มีทุเรียนหมดนะครับ ไอ้ลูกสุกหมดเหลือแต่ลูกดิบก็เลยผิดหวังเลยครับมื้อนี้อ้ายตี๋อดกินเลยมื้อนี้นะที่แรกจะย่างย่างกำลังจะไปนั่นแหละครับ เพิ่นว่าเบิดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังครับก็รอไว้โอกาสหน้าก็ได้เพิ่นว่าเพราะว่าร้านนี้แซ่บเลยก็เลยจะท่าถ้าเบิ่งร้านนี้แซ่บคือยัง เอฟ ซี บอกแนะนำมาบ่จั่งซี้นะ ครับผม หลังจากที่ว่าตี๋นั่นออกมาจากนั้นแล้วนะครับ ขับรถตระเวนมาก็เลยมาแวะ ซื้อตำบักหุ่งนะครับ ซื้อส้มตำกินก็เลยส้มตำเมือบ้านครับทุก